รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
วันนี้มาที่กรมอนามัยนะคะ กรมอนามัยมีข่าวเกี่ยวกับสิทธิการรักษาเพิ่มเติมมาฝากค่ะ โค้งแรก 30 บาทรักษาทุกที่ ทางเลือกใหม่ สะดวก ลดการรอคิว ลดความแออัดในโรงพยาบาลได้ ประชาชนรับบริการร้านยา คลินิกเอกชนที่เข้าร่วมกับสปสช.ได้มากขึ้นค่ะ 30 บาทรักษาทุกที่ เป็นนวัตกรรมการเข้าถึงบริการสาธารณสุขรูปแบบใหม่จากรัฐบาล นอกจากจะไปรับบริการที่หน่วยปฐมภูมิประจำสิทธิ์แล้ว เพิ่มทางเลือกใหม่ก็คือ รับบริการที่ร้านยาและคลินิกเอกชนที่เข้าร่วมกับสปสช.โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนะคะ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและหมอหลังเลิกงานได้ค่ะสำหรับการใช้บริการร้านยาคลินิกเอกชน อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทอง 30 บาท จะอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้ได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เพียงแค่มีบัตรประชาชนเพียงใบเดียวค่ะ